ขอนำเสนอขั้นตอนการเบิกของใหม่สำหรับระบบเว็บแอปพลิเคชัน เริ่มจากการเข้าระบบผ่าน คิว อาร์ Code ที่จัดเตรียมไว้ให้ จากนั้นให้ทำการป้อนข้อมูลชื่อเข้าใช้งาน ป้อนข้อมูลรหัสผ่าน แล้วทำการคลิกปุ่มลงชื่อเข้าใช้งาน เมื่อชื่อเข้าใช้งานและรหัสผ่านถูกต้อง ระบบจะแสดงหน้าจอสำหรับเบิกของ ให้ทำการคลิกปุ่มเบิกใหม่ ระบบจะแสดงรายการที่หน่วยงานสามารถเบิกของได้ จากนั้นให้ทำการเลือกรายการที่ต้องการเบิกของแล้วป้อนจำนวนที่ต้องการเบิก เมื่อป้อนจำนวนตามรายการที่ต้องการเบิกเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เลื่อนหน้าจอไปด้านบนสุด จากนั้นให้ทำการคลิกปุ่มคำนวณเพื่อให้ระบบคำนวณจำนวนการเบิกของ เมื่อคำนวณเสร็จระบบจะแสดงหน้าต่างป๊อปอัพขึ้นมาให้ทำการคลิกปุ่ม Close ให้ทำการเลื่อนหน้าจอไปด้านล่างสุดเพื่อตรวจสอบผลการคำนวณจำนวนการเบิกของว่าถูกต้องหรือไม่ก่อนทำการบันทึกข้อมูล จากนั้นให้เลื่อนหน้าจอไปด้านบนสุดแล้วทำการคลิกปุ่มบันทึกเพื่อบันทึกการเบิกของ เมื่อระบบทำการบันทึกเสร็จระบบจะแสดงหน้าต่างป๊อปอัพขึ้นมาให้ทำการคลิกปุ่ม Close เป็นอันเสร็จสิ้นการเบิกของในระบบออนไลน์ จากนั้นให้ทำการคลิกเลือกเมนูหลักซึ่งอยู่ด้านมุมบนซ้ายมือ ให้ทำการคลิกปุ่มออกจากระบบ ระบบจะกลับมาอยู่ในหน้าจอการเข้าใช้งานเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการการเบิกของในระบบออนไลน์